สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีธนูลัคนาธนูจ้ะ ประจำปักหลังแล้วนะคะของเดือน มกราคม 2564 สิโอเคค่ะมาดูกันนะคะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะ ไพ่พลังงานของชาวราศีธนูลัคนาธนู Sagittarius ค่ะโอ้ Four of Wands สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าอ่ะ เป็นไพ่ของความสุขและพร้อมที่จะมีความสุขต่อไปเรื่อยๆ เพราะมันเป็นไพ่ของพลังงานธาตุไฟ คุณประคองตัวหรือประคองทรงมาได้ดีแล้วอ่ะ คุณเจออะไรกันมาอีกบ้าง เจ็ดดาบโดนนอกใจรักซ่อนเร้นรักซ้อนอ่ะรวมไปเลย โดนมาทุกรูปแบบใช้คำนี้เนาะ จนแข็งแกร่งมากทุกวันนี้ค่ะ Ace of Pentacles 10 Ten of Swords เหนื่อยมากๆแล้วคุณพยายามหนีกับมันมาตลอดแล้ว เนี่ย บินออกหนีออกนะคะพยายามใช้ทุกวิถีทางนะคะจนเหนื่อยแล้วนะคะแต่เขาก็ตรามาตามมาวนมาทำให้เรากลับไป นะคะ ลักษณะคือเหมือนวิ่งหนีเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ นะคะไพ่เด็กถือดาบป้องกันใช้แนวคิดอะไรต่างๆในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ คือเอาง่ายๆว่าคุณเศร้าเมื่อไหร่คุณมีทางออกกับมันตลอดคุณมีเหตุผลมา support ความคิดได้อะ ว่าจะต้องทำยังไงกับมันต่อนะคะ Hanged Man ตอนนี้ความสัมพันธ์มัน hang ตัวคุณเองก็ไม่รู้จะอยู่หรือไปดีนะคะไม่รู้อนาคตเลยกับคนคนนี้ ทีนี้มาดูว่าคนคนนี้คิดยังไงกับชาวราศีธนูลัคนาธนูจ้ะ Three of Cups ค่ะ Nine of Cups เขาต้องการให้ความสัมพันธ์คงอยู่แบบนี้ไปก่อนมันเป็นความสุขที่เขามองว่ามันเป็นความสุขที่สุดไพ่10ถ้วย ไม่ว่าจะซ้อนหรือจะมีกี่คนเขามองว่าอยากให้เป็นแบบเนี้ย เขามีความสุขกับการเป็นแบบเนี้ยหรือใครที่เป็นคนคุยก็คบๆกันไปก่อนนะตอนนี้เขายังไม่มี feel ที่อยากเป็น long term relationship เท่าไหร่นะคะ ในสายตาเขาคุณเป็นยังไงคุณเป็นผู้หญิงที่ไม่ง่ายเป็นผู้ชายที่ไม่ง่ายนะไม่ว่าจะเป็นเพศไหน LGBTQ เขามองคุณไม่ได้ง่าย นะคะคุณรักตัวเองเป็น มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังอยากมีคุณในชีวิตมันเป็นความรู้สึกเหมือนปลอดภัยอะ เมื่อเรามีใครคนหนึ่งที่แบบรักตัวเองเป็นมาอยู่ในชีวิตของเรา มันมีความรู้สึกปลอดภัยเหมือนกับว่าคนนี้พาเราไปในทิศทางที่แบบ หาคำตอบของชีวิตได้เพราะเขาเป็นคนรักตัวเองเป็นนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูลัคนาธนู Six of Cups ค่ะ ใครที่จากไปแล้วมีแนวโน้มจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นเพียงแค่ มาวาง หนีร้อนมาพึ่งเย็นอ่ะ เขาอาจจะแบบให้คุณเป็นช้อย มากลับมาหาที่พักใจพักกายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ความสัมพันธ์ทั่วไปของสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นคือ คุณกับเขาในสถานการณ์ทั่วไปมีเกณฑ์ที่จะได้แบบรำลึกความหลังกัน หรือมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างกลับมา ซ้ำอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้พวกคุณจะต้องแบบ เจ็บช้ำกันอีกรอบหนึ่ง เป็นเหตุการณ์เดิมที่คุณเคยช้ำแล้วก็ต้องกลับมาช้ำอีกรอบหนึ่ง นะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไพ่เดอะซัน แต่ความสัมพันธ์เหล่านี้ค่ะ คุณช้ำหนักแค่ไหน สิ่งที่คุณเจอคือ เขาจะทำอะไรอ่ะ เขาจะพูดความจริงกับคุณทุกอย่าง เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เข้ามากลับมาซ้ำเหมือนซ้ำเติมคุณมาเหยียบคุณซ้ำเนี่ย รอบนี้เขาจะเปิดเผยความรู้สึก เปิดเผยทุกอย่างนะคะ ในสิ่งที่คุณอยากรู้ มีแนวโน้มว่าเขาอาจจะแบบว่า โอบกอดคุณด้วยคำพูดดีๆ เนี่ยไพ่เดอะซัน เป็นแสงสว่างอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแบบ รู้แล้วว่าต้องไปต่อยังไงกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ The Magician เหตุผลที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเขายังอยากมีคนอยู่ในชีวิตนะคะ การงานบ้างนะ การงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ จริงๆในทางศาสตร์ตะวันตกเนี่ยหมอก็เกิดราศีนี้นะ แต่อ่านมาไม่เห็นตรงกับหมอเลย <laughs> ไม่มีอะไรตรงอะ แต่หมอตั้งจิตอธิษฐานก่อนทำนายแล้วขอให้อ่าน ของลูกดวงให้ได้ดีกว่านะคะ ไม่มีที่เป็นอะไรเกี่ยวกับหมอเลยนะคะ เอาไว้ดูของตัวเองดีกว่า <laughs> นะ การงานค่ะ จากที่คุณเคยทำงานคนเดียวเป็น The Hermit เนาะ เป็น The Hermit คุณมีเกณฑ์ที่จะมีงานภาระหนัก ภาระอะไรบางอย่างมากขึ้น แต่ว่าจะมีคนเข้ามาช่วย หรือคุณอาจจะได้คู่หูเพิ่ม หรือจะต้องมีการไปดีลงานกับใครเพิ่ม แต่เขาเป็นคนมีน้ำใจและสามารถช่วยเหลือให้คุณผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดี เป็นเจ้าของกิจการ มันจะมีหุ้นส่วนเข้ามาคอยช่วยเหลือนะ ไพ่สองถ้วยเนี่ยนะคะ มีคนมาช่วยแก้ปัญหานำคุณออกจากปัญหา เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ แต่งานเยอะขึ้นปัญหาเยอะอยู่นะ การเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ เก้าไม้เท้า The High Priestess แล้วก็ Five of Swords มันมีภาระค่าใช้จ่ายอยู่ตลอดนะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะ แต่คุณจะมีเกณฑ์ที่จะมีใครบางคนแอบช่วยเหลือคุณอยู่ข้างหลัง แบบซ่อนเร้น อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนก็ได้แต่ High Priestess มันเป็นที่เป็นราชินีพระจันทร์อ่ะ คุณแค่มีเสน่ห์หรือว่าขอความช่วยเหลือจากใครในเรื่องของการเงิน หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่า ถ้าสมมติคุณเป็นเซลล์อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าอาจจะแบบให้ทิปเพิ่มหรือว่ามีการแนะนำลูกค้าอะไรใหม่ๆให้กับคุณก็ได้ อันนี้ก็ มีโอกาสเป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือการถูกช่วยเหลือจากพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะช่วงนี้มีเสน่ห์หาเงินง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะประมาณนี้นะคะ คนโสดค่ะ Be strong ต้องเข้มแข็งเข้าไว้เพราะที่ผ่านมาเราเจอแต่ความรักที่มันเจ็บก้าวดาบ นะคะ ต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ ผ่านไปให้ได้สำหรับคนที่เพิ่งโสดหมาดๆเลยอ่ะ คุณยังต้องเข้มแข็งอยู่เพราะมันมีเกณฑ์ที่คนเก่าจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกแต่กลับมาก็ไม่ชัดเจน แล้วก็ให้เรากลับไปเป็นตัวเลือกต้องชอกช้ำอีกนะคะแต่อย่างที่บอกว่าเขามีเกณฑ์ที่จะแบบ มาซ้ำเติมคุณแต่ก็เหมือนจะปลอบ โยนคุณด้วยแล้วก็ยินยอมที่จะพูดความจริงทั้งหมดและอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนสถานะไม่ชัดเจนล่ะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเป็นราชาถือเหรียญบ้างแล้วอะนะเนี่ยราชาถือเหรียญหรือกระทิงอะนะคะในไพ่สำหรับชุดนี้สวยเป็นรูปสัตว์ คือจะต้องหาแต้มต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณต้องไปหาแต้มต่อแล้วอะหรือง่ายๆคุณจะต้องแบบมีการสร้างกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างขึ้นมา ทำให้เขารู้ว่าฉัน เป็น The Empress อะ ฉันสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของฉันเองฉันมีคุณค่าในตัวของฉันเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นเหมือนเป็นการเล่นสงครามทางจิตวิทยากันเหมือนกันนั่นแหละนะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อที่ คนมีคู่ เรื่องเดิมๆรีบตัดไป หาเรื่องใหม่ๆไม่ใช่หาเรื่องทะเลาะไม่ใช่นะหาเรื่องใหม่ๆเข้ามาทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวย The Star มันนั่งคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม Ace of Swords เว้นระยะเรื่องการมีปากเสียงนิดนึงให้ระวังเรื่องคำพูดที่จะทิ่มแทงกันนะคะ นะไพ่บอกว่าให้สื่อสารกันแบบตรงไปตรงมานะไพ่แปดไม้เท้านะคะสื่อสารกันด้วยคำพูดที่แบบไอ้พูดจาไพเราะ สนอหูกันนิดนึงนะจ๊ะ ทำเหมือนวัยรุ่น14อีกครั้ง นะคะ แล้วก็ สำหรับคนมีคู่ที่แต่งงานกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณจะต้อง ปรับปรุงในเรื่องของเซ็กส์นิดนึงนะคะ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนเนี่ยไพ่ใบนี้ออกมาเนี่ย แป้งพูดถึงในราศีอะไรก็ออกมาราศีนั้นอีกแล้ว นะคะ นะ The Lover The Lover มันคือคุณชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณเคยดูเรื่องชูรักรายการชูรักชูรสปะ ดึกดึกอะนะคะ สมัยก่อนอะแป้งเคยแบบตื่นมาแล้วแม่เขาเปิดดูอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเมาคุณแม่ตัวเองซะงั้นไม่เขาโตแล้วเป็นผู้ใหญ่ไง <laughs> แล้วก็แบบรายการอะไรอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้แป้งก็เคยเปิดดูนะเคยแบบดึกๆก็เปิดดูนะคะ ไม่รู้อยู่ช่องอะไรแล้วจำไม่ได้นานแล้วอะ่ะ เขาไปถึงโรงเรียนของวัยรุ่นเลยนะแบบไปบอกเกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอกเรื่องไปเยอะ แต่เอาเป็นว่าในช่วงนี้ค่ะ คนมีคู่ชาวราศีธนูลัคนาธนู ต้องเติมเรื่องความแบบชูรักชูรสกันบ้าง <laughs> ใช่ไหมรายการอะไรใครทัน นะคะ ประมาณนี้นะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะ ก็โอเคค่ะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ โอเค ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ